สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานพ่อแม่พี่น้องชาวใต้และพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกภาคส่วนในอำเภอกะเปอร์ได้ทำกิจกรรมประจำปีที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันต่อมาโดนแล้วนั่นก็คือ การทอดผ้าป่ากองทุนแม่อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองครับ โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินในอำเภอกะเปอร์ทุกๆกองทุนได้ทำผ้าป่าได้ชุมชนแต่ละชุมชนเสร็จแล้ว ก็ร่วมกันนำพุ่มผ้าป่ามาทำพิธีทางสงฆ์ที่วัดวังมัจฉา หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็นำเงินเหล่านั้นไปเป็นค่าใช้จ่ายตามแนวทางกองทุนแม่ตามวัตถุประสงค์ของแต่ละกองทุน ขอเชิญชมบรรยากาศขบวนแห่กองทุนแม่ของแผ่นดินได้เลยครับ
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา ด้วยความเมตตาพึ่งพาผูกพัน ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน ช่วยกันรักกันเตือนกันให้ทำดี วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพลังศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ พวกเรากองทุนแม่
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ทุกมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสังฆปุระจิวรังทักขิมิตังมยังปัสสนาติ
นะครับเงินในบัญชีกองทุนแม่ ไม่ใช่เรื่องเก็บไว้เฉยๆครับมีใช้หาใหม่ นะครับแค่นี้ก็ง่ายๆนะครับไปต่อยอดต่อนะครับขอบคุณทุกท่าน
ครับ